แม้สถานการณ์โควิดเป็นวิกฤต แต่เราก็ทำให้เป็นโอกาสคือเชิญชวนสมาชิกทั่วโลกเนี่ยมาสวดธรรมจักรพร้อมกันโดยให้ทุกคนอยู่ที่บ้าน แต่ว่าส่งใจผ่านระบบซูม แล้วก็ส่งใจมาที่มหาธรรมกายเจดีย์กันเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนคนเลย
ตอนนี้เราก็จะได้เข้าสู่มิติใหม่เป็นประวัติศาสตร์เลยนะ ที่เราได้ใช้เทคโนโลยีให้สอดคล้องการเผยแผ่พระพุทธศาสนา เราจะเห็นแล้วว่าเทคโนโลยีสามารถทำให้เกิดสิ่งนั้นได้ ชวนคนมาสวดธรรมจักรพลิกโลก ตอนนี้เทคโนโลยีมีแล้ว ใจเราก็มีแล้ว เหลือแค่เอากำลังของเราไปทำหน้าที่กัน อนุโมทนาทุกคนจ้ะ
วันนี้พวกเราก็ได้มาเตรียมตัวกันเพื่อสวดมนต์ข้ามปีผ่านทางออนไลน์กันนะครับ หรือผ่านทางซูมกันนั่นเอง และที่ทุกคนได้เห็นอยู่ตอนนี้ก็คือจะเป็นห้องที่พวกเราได้มารวมกัน เพื่อคอยดูแลสาธุชนที่มาจากทุกทิศทั่วไทยเลยนะครับ เพื่อให้ทุกคนได้มีความสะดวกมีความ alert เบิกบานในการสวดมนต์ข้ามปีกันในปีนี้กัน
โต๊ะที่เห็นอยู่ทางนี้นะคะ จะเป็นของสำนักต่างประเทศค่ะ ที่จะเป็นโซนประเทศจีนค่ะ แล้วก็เป็นโซนประเทศที่ใช้ภาษาอังกฤษนะคะแล้วก็มี AEC อย่างเงี้ยค่ะ ก็ดีใจมากๆเลยค่ะ ที่สาธุชนจากต่างประเทศก็ได้มาสวดมนต์ข้ามปีด้วยกันค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะ ให้ได้มาเป็นหนึ่งในภาพประวัติศาสตร์ของการสวดมนต์ข้ามปีแบบออนไลน์ของเรานะคะ
ค่ะ ตั้งใจจะสวดมนต์ถึงข้ามปีเลยค่ะ จะอยู่ให้ถึงจิตังเมจนนาทีสุดท้ายค่ะ ให้มีส่วนในบุญด้วยกันทุกคนนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
4, 3, 2, 1, 0.
York, New York.